แต่ตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรอีกแล้ว
นั่นแครบี้นี่
มีหนังสืออีกมากมายเลยนะ
เขาจะเห็นแล้วไหม
ครับพี่เดี๋ยวผมอธิบายได้นะ
น่าน้อยใจ เฮ้ยสุดเซ็งเลยนี่ถ้าฉันมีเครื่องสมประสงค์แล้วก็ฉันจะขอให้ไม่เคยเปิดร้านหนังสืองี่เง่านี่ เฮ้ยตายโอ้ยตายไอ้ชั้นหนังสือซื่อบื้ออย่าฉันอยู่ไหนเนี่ยทำไมมันมืดตึบแบบนี้ เฮ้ยตายเฮ้ยมืดแล้วเหรอนั่นกระแทกฉันแรงกว่าที่คิดแฮะ โอ้โหโอ้โหเป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ยแม้แต่กระดิ่งยังไม่ทำงานเลยสวยชะมัด
กระดิ่งไหน
ก็ที่ประตูร้านหนังสือไงถามได้
ร้านหนังสือไหน
ก็ร้านที่เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ร้านฉัน ใครขโมยมันไป คนหนังสือไปเกลี้ยงเลย ชั้นหนังสือนั่นด้วย กระดิ่งก็ด้วย เออดรเชลเห็นคนขโมยของร้านฉันไปไหม
ก่อนอื่น ผมไม่ได้ชื่อด็อกเตอร์เชล ผมชื่อเลสเตอร์ริเวอร์สเนล อย่างที่สองตรงนี้ไม่ใช่ร้านหนังสือนี่
คุณพูดอะไรของคุณฉันเคยเปิดร้านหนังสือตรงนี้หลายปีแล้ว ยังนึกขอให้ไม่เคยเปิดด้วยซ้ำ
โอ้ รู้แล้วเกิดอะไรขึ้น คุณต้องขอพรแน่แล้วเครื่องสมประสงค์ก็จัดให้ตามขอ
เอาเอาจะบ้าเหรอเครื่องสมประสงค์มันชื่อหนังสือที่คนเขียนนะด็อก
บอกแล้วไง ผมชื่อเลสเตอร์ริเวอร์สเนลผมไม่ใช่ด็อกเตอร์หรือนักเขียน ผมเป็นนักประดิษฐ์ต่างหาก
คุณบอกว่านี่คือเครื่องกล มันมันทำให้ร้านหนังสือฉันหายไปเหรออุ้ยตายแล้ว
ถูกต้องครับเพราะคุณขอว่าไม่เคยเปิดร้านนี้
นายบ้าไปแล้วนี่นี่นี่เชลดอน เล่าเรื่องหนังสือของฉันให้ดรเชลฟังซิ
ร้านหนังสือไหนหรอ
ก็ที่ทำงานนายไงเล่าร้านที่นายชอบมาตั้ง
คุณครับ ผมไม่รู้จักคุณหรือเคยทำงานร้านหนังสือ คุณริเวอร์สเนลครับเขาสติดีหรือเปล่าครับ
เขาคงแค่สับสน
อุ้ยตาย เฮ้ยจริงเหรอ
กลับบ้านเถอะเชลดอน
รู้แล้วรู้แล้ว อืมมุกนี้อ๋อรู้แล้วนายสองคนแกล้งหลอกฉันละสิใช่ไหม
ไม่ได้หลอก คุณไม่ได้เปิดร้านหนังสือ คุณถึงไม่เคยเจอเขา
พับผ่าให้ปูตายเถอะฉันรู้จักเด็กทุกคนที่นี่เอออย่างเจนิสที่เปิดร้านขายของเก่านั่น
ของเก่าไหน
แล้วก็อย่าอย่าอย่ามามั่วนะ เจนิส ร้านเธออยู่ไหน เมื่อเช้ามันยังอยู่ตรงนี้เลยอะ
นี่คนแปลกหน้า
คนหน้าแปลกแล้วตายแล้วพูดแบบนี้ฉันรู้จักเธอตั้งแต่เธอยังเด็กนะ ฉันขายหนังสือให้เธอเธอถึงอยากเปิดร้านขายของเก่านี่อะลืมแล้วเหรอ
ฉันไม่เคยมีร้าน ฉันไม่เคยได้หนังสือจากคุณ และฉันไม่เคยเจอคุณมาก่อนด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต่ออย่าบอกนะว่าเฮอร์แมนก็ไม่เคยได้หนังสือการเล่นสเก็ตบอร์ดจากร้านฉันด้วยอะฮะ
มีหนังสือสเก็ตบอร์ดด้วยเหรอ นี่ถ้าฉันได้อ่านมันนะ ฉันคงไม่จะเปลือกหอยแตกแน่
เฮ้ยเฮ้ยตายเฮ้ยเฮ้ยทุกคนรุมกันแกล้งฉันอย่างนั้นเหรอฮึเชอะ อุ้ยตกใจ